ข้างๆ ไม่ได้ไม่ดีป่าวะ นะครับ กูไม่ได้เป็นอีกแล้ว มา อยู่กับนารูโตะ เอ้าไม่กูเล่นได้เหรอ นี่มันลงท่อเว้ยเพื่อน มึงต้องช่วยกูให้ได้ มันมีคนฆ่าเว้ย สัตว์ใช่ใช่ ใช่มันเลยกูจะพระเจ้าประเทศธรรมดา อย่าเนียนอย่าเนียนอย่าเนียนได้โปรดอย่าเนียน จัดเลยครับจัดเลยขอให้ มันไม่ตาย ขอให้มันตายมันโหมันฆ่ากูตั้งแต่กูเดินเลยอยู่ที่ว่าฆาตกรไม่รอบคอบนะฮะ ซึ่งกระจอกจอกมาก กูเดินไปสัก 2-3 ก้าวให้แทงกูหลังหักเลยครับแทงหลังหักได้ไงวะ แทงหลังยุบจุ๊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 บเลย จัดไปโหวตชนะแล้วแหละ นี่ ว้าว ว้าว โย่ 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 กูตายได้ไงวะเนี่ย มาอยู่ในห้องเดิมหอยตาหนึ่งแก้ตัวเพราะกูยังไม่ได้เล่นสัตว์ มา ขอแบบสีฟ้าสดใส หัวใจฟุ้งฟิ้งหน่อยนะฮะ ของน้อยมาก ผมเป็นนินจาแบบ ไร้กฎเกณฑ์ เป็นนินจานารูโตะที่แท้จริงนะครับ เสีย นายมันกระจอกน้องนอนดูฆาตกรของจริงถ้ากูได้เป็นอะนะ มา คนเริ่มดิครับจัดไป เมื่อคนเขามาเริ่มมีคนเข้ามาเติม จัด ครั้งนี้แหละฉันจะเป็นฆาตกรที่โคตรเก่งให้ดูถ้าฉันได้เป็นฆาตกรนะ เย้โนไอสัตว์ ก็แค่เล่นปกติก็เล่นไป ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ก็แค่ฆาตกร อะไรมึงกูเดินไปสองข้ามกดแหละ เรดโอ้ my god เอาผมฆ่าแล้วเหรอ กูต้องถ่ายอยู่เนี่ย ฮะ แน่แน่เหรอบีหนึ่ง แน่ใจนะ คือเลสมันไม่อยากทันเลสเลยอะ ถ้ารู้ว่าผมหมดนี่แล้วกัน น่าจะฆาตกรคนเดียว ไม่เสียหายถ้าเพื่อนตายเราก็ไม่ตายหรอก อยู่ๆก็มาเรสแบบไม่ต้องเล่นกันแล้ว โอเคเลดวินโอเค ไหนแน่เหรอ เออเชื่อใจกันหน่อย ไม่ใช่กูอะเชื่อใจไอ้แดงหน่อย เอออ๋ออย่าพูดมากโหวตเถอะ เนี่ยก็นายไม่โหวตไง ว่าไอ้ม่วงถ้าม่วงโหวตช้าแม่งต้องนั่งขำอยู่แน่นอน โหวตแบล็กเว้ย ไอ้นิดบอยลาก่อน not not sir not sir black black เชื่อกู black แน่แน่ ผมว่า black ว่ะ ผมว่า black แน่นอน เชื่อเลยว่าเป็น black ผมว่า black เว้ย จะ มึงอีกแล้วเหรอ ฮะ ตามที่แล้วไม่พอไงฮะ มึงไม่พอเหรอฮะหายวับได้เป็นผีเหรอ เพื่อน เพื่อน ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยเพื่อนช่วยกูด้วย หมดคำจะพูด หมดคำจะพูดอีกแล้ว เออเห็นกูแล้ว เนียนนะมึงอะเนียนเนียนเนียนมาก สีแหวด้วยแหวด้วย กรีนกรีนเฉยมึงจะผ่านมั่วดิเพื่อน นะเชื่อกู ไอ้ต้นที่ถาวที่ไหนที่ไหนเป็นตลอด ไม่อยากจะพูดเยอะว่ะ ก็นายเป็นน่ะ มึงโหวตมึงโหวตไว้ดิเชื่อกู เพื่อแม่กูตายฟรีเนี่ยโหวตไว้โหวตไว้ มีถูด้วย ตอแหลจริงๆเลยนะนายเนี่ย อ่ะทีมแพ้เพราะว่ามึงอ่ะจะอยู่ไปใส่ร้ายกรีนเฉย แล้วก็โหวตกันอีก มึงรู้ไหมฆ่าเพื่อนไปสองสามคนแล้วเนี่ยไอ้ไว้ สัตว์เอ้ยมึงรอดอีกนะเดี๋ยว จะเป็นผีกูจะบีบคอมึง อ๋อ ตายเพิ่มอีกหนึ่งครับ มึงควรรู้ได้แหละว่ามันคือคนไหนนี่เนี่ย นี่ต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ย ชนะแน่วะ ช่างแม่ง